ยัง
เปิดละ
วันนี้เราจะมาทำขนมกินกัน ทำเป็นเปี๊ยะกุหลาบหลายสีเลย ทำกินในครอบครัวค่ะ ช่วยกันกับหลานสาว
หลานสาวไม่ยิ้มสิคะ <laughs> สาวไม่ยิ้มเลยค่ะ
ไม่มองกล้อง
ขนมเปี๊ยะอร่อยๆนะคะขนมเปี๊ยะมีสีสันด้วยค่ะ
ทำขนมเปี๊ยะกุหลาบหลากสี ทำกินเองค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วทำเป็นแล้วนี่แต่ยิ้มเนี่ยทำเป็นเลยสวยจังเลยอ่ะ
ยกอย่างนี้สิมา ลากอันนี้มา
มีแผ่น
เฮ้ยโอ้โหกินแน่นอนนะ กินร้อน เอาขนมไปกินด้วยนะ
เอาสีเหลืองมาดิ สีเหลืองมาดิมีสีเหลืองอยู่
มากับใครมาสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปไหนต่อกลับไปนอน
ใช่
บอกกับกักตัว
กลับไปกินข้าว
14 วันนะเอาขนมไปด้วยนะ
ใช่
อ๋อทำตามกฎของรัฐบาลเหรอเนี่ยกักตัว 14 วันนะ
ใช่
กักตัว14 วันใช่ไหม
รัฐบาลไม่เห็นหรอ
เที่ยวจากจังหวัดมาต้องกักตัวนะคะเป็นโควิดช่วงนี้ โควิดมา เน้นนี่เลย ตรงที่ทำเลยไม่ต้องเน้นคน
อืมใช่ วิธีการเลย
ทำเปี๊ยะกุหลาบ สวยๆ3 ครั้งนะยิ้ม พับ3 ครั้งพัน3 ครั้งแล้วก็ นะยิ้มก็ทำได้แล้ว
เป็นแล้วนะ
กดไปเป็นแล้วนะเห็นไหม
เออ สอนแม่มั้งนะลูกยังไม่แม่ยังไม่ได้กิ้งเลยนะลูก
โอ้ยเหลืออีกเยอะบอกแม่เหลืออีกเยอะ เดี๋ยวค่อยกิ้ง
แม่ห่ออย่างเดียว แม่ห่อให้สวยๆก่อนแล้วกันฝึกห่อก่อน
ยังไงก็รอขนมไปกินเลย เอาอะไรนะไอ้คุกกี้ตัวหนอนไป
น่าจะซื้อถั่วไอ้ไส้นั้นสับปะรดมาด้วยเนาะเมื่อกี้เนาะ ที่ตัวนอนนะเนาะ
อ๋อ
ทำง่ายๆเอง
หนอนง่ายกว่าใช่ไหม
อืม
เปี๊ยะมันหลายขั้นตอนไง
แต่เปี๊ยะจะอร่อยนะ
มันก็อร่อยอยู่ไส้มัน
ไส้เผือกน่าจะอร่อย อืม
กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องป้ากุลด้วยนะคะ
มือสมัครเล่นทำกินกันเอง ง่ายๆภายในครอบครัว ห่อไปไว้แม่เอ
อันนี้เสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหม
ห่อไม่ทันเสร็จแล้ว ให้คว่ำลงเอาไอ้ที่อยู่ด้านบนน่ะ
อันนี้ด้านล่างนะใส่ข้างใน
ฝีมือปลาการห่อไหมแม่เอห่อสวยไหม
ดูให้หน่อย
อันนี้ห่อไปมั่งแล้ว หลายสี ถ้ามันแห้งก็น้ำมันทาก่อนลูกมันจะได้ไม่ติดถุง ก่อนเราจะเอาวางแล้วก็น้ำมันทาถุงก่อน ทาไม้เราด้วยน้ำมันแห้งมันก็กิ้งไม่ไปมันก็จะติดไม้
สีเหลืองสวย
สีเหลืองสวย ทำไว้กินกันเองที่บ้าน วันหยุดว่างๆ หลบโควิดไปเที่ยวก็ไม่ได้ ก็เลยต้องนั่งทำขนมกินกันเองอยู่ที่บ้าน คุกกี้ตัวหนอน คุกกี้อะไรนะคุกกี้แฟนซีสวยๆทำกินเองที่บ้านกับหลานๆ กำลังทำขมักเขม้นเลย ไว้ทำกินเอง ขำทำไม ทำสวยนะเนี่ยแฟนซีคุกกี้แฟนซี คุกกี้ตัวหนอนแฟนซี ทำเก่งนะหนูยิ้ม